สวัสดีค่ะเมาท์มันส์บันเทิงกับกะละแมวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวดีค่ะเวลาเราได้ฟังข่าวดีของปอทฤษฎีเราก็จะดีใจดีใจเนาะและเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนเวลาได้ฟังข่าวปอทฤษฎีที่ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยเราก็ดีใจไปด้วยวันนี้มาอัปเดตกันค่ะ ล่าสุดนะคะอุ้ยน้องมะลิน่ารักเชียวก็คุณหมอก็ได้บอกนะคะว่าปอลืมตาได้เองหายใจได้เองขยับแข้งขยับขาได้บ้างแล้วนะคะแล้วก็มีการลดการให้ยาแล้วก็เลือดลงค่ะก็ดีใจด้วยส่วนน้องมะลิคุณรู้ไหมว่าพอสื่อลงไปอย่างนี้คนติดต่อไปโฆษณาเลยไปถ่ายแบบซึ่งคุณอาน้ำอ้อยที่เป็นผู้จัดการของปอก็บอกว่าลองถามคุณแม่เขาซิคุณแม่โบแวนด้าก็ยังไม่พูดอะไรเพราะทุกคนพร้อมใจกันบอกว่าอยากให้คุณพ่อปอเป็นคนตัดสินใจเนาะอยากให้ฟื้นขึ้นมาตัดสินใจกันแล้ววันนี้คุณอาน้ำอ้อยที่เป็นผู้จัดการบอกเลยเข้าไปเยี่ยมบอกโอ้โหเวลาคุยกับปอบอกปอบีบมือซิบีบมือปอก็บีบมือกลับคุณอาก็จะร้องไห้แต่ก็ต้องแบบกลั้นน้ำตาไว้อย่างนี้บอกปอว่าหายไวๆนะว่าคนทั้งประเทศรักปอเหลือเกินค่ะส่วนเวลาน้องมะลิเข้าไปเยี่ยมพ่อเห็นพ่อลืมตาก็เรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋าอุ้ยตาย ขนลุกอ่ะโอ้เนี่ยเห็นไหมกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญล่าสุดชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาค่ะญาญ่าอุรัสยาก็เดินทางไปเยี่ยมให้กับพี่ปอเหมือนไปเยี่ยมพี่ปอเหมือนกันเพราะว่าเล่นดาวเรืองด้วยกันนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงคุณอาน้ำอ้อยนะผู้เป็นกำลังใจแล้วก็เฝ้าปอตลอดเวลาด้วยค่ะ
ก็อาก็เข้าไปคุยกับเขาไปพูดกับเขาไปพูดเหมือนปกติก็ให้กำลังใจแล้วให้เขารู้ว่า เราทุกคนเนี่ยอยู่อยู่กับเขาตลอดไม่ได้ห่างเขาไปไหนไกลเลยแต่สิ่งที่อาคุยไปพูดไปแล้วก็จับมือเขาเนี่ยรู้สึกนะว่าเขาขยับมือตอบรับตลอดทุกครั้งที่คำพูดเราเนี่ย บอกเขาไปแล้วอาจับมือเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาขยับตามขยับตามตลอดตาเขาเบิ่งแล้วพยายามจะจะพูดนั่นแหละ แต่คงยังพูดไม่ไม่ได้
อืมอืมนะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีให้กำลังใจค่ะส่งกำลังใจสวดมนต์ส่งไปให้ปอทฤษฎีกันค่ะ